สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดลัคนาราศีเมษ ระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม นี่เป็นคำทำนายโดยรวม ทั้งการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และเรื่องอื่นๆทั่วไป ในเดือนมีนาคมนี้ ของชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีเมษมักจะเป็นคนที่หัวแข็งดื้อรั้น ไม่เชื่อฟังหรือยอมใครง่ายๆ มักจะใช้อารมณ์และความคิดของตัวเองเป็นหลัก แต่เป็นคนที่มีความมั่นคงเด็ดเดี่ยว และซื่อตรง เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับการงาน อันดับแรกนะคะว่าจะเป็นเช่นไรบ้าง การงานของชาวราศีเมษมีความมั่นคงก้าวหน้า และมองการไกล เกี่ยวกับการงาน ผลงานใหม่ๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทำงานได้ถูกตาต้องใจเจ้านาย บางคนอาจมีเกณฑ์ ได้เดินทางเพื่อไปดูแรงงานตามสถานที่ต่างๆ หมุนเวียนไปตามสถานที่ต่างๆ และได้พบปะผู้คนที่มีลักษณะเป็นผู้นำ และผู้เชี่ยวชาญ มีให้คำแนะนำปรึกษาและนำมาปรับปรุง แก้ไขเปลี่ยนแปลงในระบบงานของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประสบความสำเร็จได้อย่างดี แต่อาจจะมีอุปสรรคบ้างเข้ามา ให้ต้องเผชิญแต่ปัญหาหรือความขัดแย้งต่างๆ ก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี เพราะว่าได้ไพ่ The Magician เป็นม้ายูนิคอร์นที่สามารถคิดทำสิ่งต่างๆได้ประสบความสำเร็จและได้หนึ่งดาบ คือปัญ- ปัญหาต่างๆที่เข้ามาที่เราต้องเผชิญหน้า หรือมีความขัดแย้งในด้านสายงาน หรือผู้ร่วมงานบริวารรอบข้าง ก็มักจะผ่านพ้นไปด้วยดี และบรรลุตามวัตถุประสงค์เป้าหมายได้อย่างชัดเจน และมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีสำหรับการงานของชาวราศีเมษ นี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับการเงิน เมื่อการงานดีการเงินก็ดีตาม ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเงิน การเงินมักจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของจากตัวเอง จากการทำงาน นำมาซึ่งการสร้างสถานะในครอบครัวให้มั่นคง มีเงินเหลือเงินเก็บเงินใช้ ในครอบครัวได้อย่างสุขสบาย และนำมาแบ่งปัน ผู้อื่น ผู้ที่ยากไร้ด้อยโอกาสหรือนำมาทำบุญ เพื่อหนุนนำสถานะทางด้านการเงิน ในชีวิตครอบครัว ให้ดีๆยิ่งขึ้นไป เมื่อ งานดีเงินดี มีเงินเหลือเงินใช้ ก็ขอให้นำมาแบ่งปันผู้อื่น ทำบุญเพื่อ ให้ชีวิตดีขึ้น เพราะว่าการให้ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ อย่างแน่นอน สำหรับด้านการเงินมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มีโชคมีลาภ และมีผลกำไร และสามารถนำเงินไปลงทุน ในธุรกิจอื่นๆต่างๆได้อย่างดีเยี่ยม และได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ อย่างแน่นอน และมีชีวิตที่สุขสบายในครอบครัว ใช้จ่าย ได้อย่างมีความมั่นคง เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ สุขภาพก็ขอให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับโรคโรคเครียด ความดันและโรคหลอดเลือดหัวใจ หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะ บางคนอาจจะมีอาการปวดหลัง ปวดกระดูก ปวดเนื้อปวดตัว ก็มีความเป็นไปได้ ก็ขอให้ รักษาสุขภาพดูแลตัวเอง ไปเช็คตรวจร่างกาย และอย่าลืมว่า ดูแลตัวเองแล้วก็ต้องดูแลคนที่เรารักภายในครอบครัวด้วย เช่นกัน เพราะว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าสุขภาพแข็งแรง สิ่งต่างๆ ก็จะดี ตามมาอย่างแน่นอน ก็ขอให้ระมัดระวังและ รักษาดูแลตัวเองและคนรอบข้าง คนที่เรารัก อย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ มาดูเรื่องเกี่ยวกับความรัก คนโสดชาวราศีเมษ มักจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีทิฐิ เป็นคนที่มีความเข้มแข็ง มีความตั้งมั่น ตั้งเป้าชีวิตคู่ไว้สูง เชื่อมั่นตัวเอง ใช้ความคิด ใช้ความรู้สึกของตัวเอง และซิกเซนส์ของตัวเองในการตัดสิน และเลือกชีวิตคู่ ส่วนใหญ่คนที่เกิดชาวราศีเมษจะเป็นคนที่ดวงสูง มักจะหาคู่ที่มีศีลเสมอกันยากมาก ถ้าคนโสดถ้าจะมีคนเข้ามาก็มักจะเป็นคนที่มีคู่มีเจ้าของแล้ว หรือไม่คนโสดชาวราศีเมษก็มักจะแอบรักเขาข้างเดียว ก็ขอให้ชาวราศีเมษที่เป็นโสดใจเย็นๆเกี่ยวกับเรื่องคู่ครอง ถ้าถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว ถ้ามีคู่ ก็ไม่คลาดแคล้วกันอย่างแน่นอน ไม่ต้องไปตามหาที่ไหน คู่ก็จะมาหาเราเอง คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน ถ้าถึงเวลาที่เหมาะสม ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคนมีคู่มีครอบครัว มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ ระหว่างรักสามเศร้าเราสามคนที่เป็นเหมือนกรรมที่ผูกติดกัน ไม่สามารถตัดขาดกันได้ ก็ขอให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คุม control สถานะคู่ สถานะชีวิตครอบครัว สถานะความรัก และพยายามแสดงความรักเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไป ให้แก่กันซึ่งกันและกันนะคะ มีอะไรขอให้พูดกันภายในระหว่างครอบครัว ระหว่างคนสองคน และทำความปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน หันหน้าพูดคุยกัน แล้วชีวิตคู่ชีวิตรัก ก็จะกลับมาดีเหมือนเดิม และสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดขอให้สุขสมปรารถนาทุกประการนะคะ ถ้าชอบถูกใจก็ขอให้กดไลค์กดแชร์และติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป และขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ให้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ